ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตัดแต่งกิ่งพริกไทยนะคะ การตัดแต่งกิ่งพริกไทยนี่ก็สำคัญมากเลย เพราะฤดูกาลต่อไปจะดกไม่ดกก็ขึ้นอยู่กับการแต่งกิ่งนะคะ อุปกรณ์ก็มีอย่างเดียว คือกรรไกรตัดกิ่ง นี้เราต้องทำงานขึ้นที่สูงหน่อย ต้องระวังหน่อยนะคะ แล้วก็เลือกกิ่ง วิธีการเลือกกิ่งก็คือดูกิ่งแก่ๆ อย่างเช่นอันนี้กิ่งแก่ ตัดทิ้งเลยไม่ต้องเสียดาย ขอโทษนะกล้องอาจจะสั่นหน่อยเพราะว่าปีนขึ้นมา กิ่งแก่อย่างนี้ตัดทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ดูว่าใต้ต้นเนี่ย อันนี้คือเราปีนขึ้นมาแล้วนะ ใต้ต้นเนี่ยมันมีเศษใบไม้เก่าๆค้างอยู่ก็เอาออกให้หมด เอาออกเลยนะคะ อัน อันนี้ อันนี้คือแต่งไปบ้างแล้วก็เลยบางลง อย่า อย่าไปเสียดายมันนะคะ ว่าแต่งออกแล้วกลัวมันจะผลต่อไปไม่มี คือยิ่งแต่งก็คือยิ่งดก ตอนแรกๆประสบการณ์อาจจะไม่มี ไม่รู้จะตัดกิ่งไหนออก ก็ดูที่กิ่งแก่เก่า แล้วก็ดูกิ่งที่มันเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตัดออกไปเลย อันไหนที่มันเนี่ยอย่างเงี้ย ตัดออกไปเลย ทิ้งไปเลย เพราะว่าถ้ามันเป็นสุมทุมอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะนำพาเชื้อโรค เชื้อราเข้ามาอีก เราก็พยายามทำความสะอาดมันหน่อย อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งหลังจากที่เราเก็บเม็ดขายนะคะ ควรจะทำ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบน แล้วก็ การมัดต้นนะ ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่า ไอ้มัดของเก่าเนี่ย มันอาจจะกินเข้าไปในต้น เพราะต้นมันยังเล็กอยู่ เราก็เอาออกแล้วเราก็มัดใหม่ อันนี้ก็คือมัดใหม่ทั้งสวนเลย คือถ้าเราไม่มัดให้มันแน่น เขาบอกว่าบางคนแนะนำให้มัดไม่ให้แน่น เผื่อให้ต้นมันโตด้วย แต่ว่าถ้ามันไม่แน่นแล้ว มันก็ไม่เป็นช่อไง มันจะไปไปเป็นช่ออยู่ยอดๆน่ะ มันจะไม่แตกกิ่งอ่ะ ตรงที่มันไม่แน่นนะคะ เราก็มัดให้มันแน่นเลย เรา เราปรับแต่งเอาเนี่ยขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วค่ะ เนี่ยทั้งหมดที่เราต้องแต่งหมดเลยนะ ต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่าเรายิ่งแต่งเรายิ่งตัดก็คือ มันก็จะออกดี อันนี้มันก็เริ่มออกช่อกันแล้วนะคะ เนี่ยเริ่มออกช่อแล้ว อันไหนที่โดนแดดแล้วก็โป่งๆโดนแดดเนี่ยก็ออกช่อ เริ่มออกช่อแล้ว อันเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ย มันจะพันกันข้างบนเนี่ยเยอะมากเลย อันไหนแก่ๆดูแล้วแก่ๆ ถ้าไม่แน่ใจก็ ดูที่สีมันก่อน แล้วก็อันไหนเหลืองๆดำๆอย่างเงี้ยค่ะ เหลืองๆดำๆไม่ดูแล้วไม่ work ก็ตัดทิ้งเลย แล้วมันก็จะโป่งไปเอง แล้วเราก็จะรู้ไปเอง ว่าเราควรจะตัดแบบไหน ต้นไหนตายเราก็พยายามเลาะออก มันต้องมีต้นตายอยู่แล้วนะ ยิ่งอายุเยอะขึ้น ส่วนนี้ห้าหกปีแล้วนะคะ เจอต้นตาย อยู่เหมือนกัน ก็ตัดทิ้งโละทิ้งซะ อย่าให้มันเป็น ที่สะสมของเชื้อโรคเชื้อรา เพราะต้นมันเป็นทรงพุ่มอยู่แล้ว มันสุ่มทุมอยู่แล้วค่ะ ไอ้ไอ้เม็ดเก่าๆก็พยายามเอาออก เท่าที่จะเอาออกได้นะ เนี่ยค่ะ เริ่มออกช่อกันแล้ว ต้องทำให้ทันนะคะ แต่ความจริงพริกไทยเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวเริ่มออกช่อกันแล้ว แล้วมันจะดกมากถ้าเราแต่งดีๆนะ แต่งให้มันโป่งๆนะ มันเหมือน ต้นไม้บางชนิดเขาก็แต่งกัน ห้าปี ห้าปีหกปีเขาก็แต่งจนหมดเกลี้ยงเลยแล้วให้มันแตกใหม่ คนที่ กล้าไม่กล้าก็กลัวเสียดายอะไรอย่างนี้ก็อย่าไปเสียดายนะคะ เพราะว่าตอนมันแตกนี่มันเยอะกว่าเดิม มันอาจจะได้เพิ่มมาเป็นตันเลยนะ ค่ะ อันนี้ข้อแนะนำของสวนสำราญนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมีความรู้อื่นๆต่อไป เดี๋ยวเราพอเราทำเรื่องแต่งกิ่งเสร็จเราก็จะมาอัปเดต ต่อไปว่า ต่อไปเราจะใส่ปุ๋ยอะไร ทำขั้นตอนอะไรต่อ จนจบฤดูกาลนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ